ก็ทำการแก้ไขส่วนของไฟผ่าหมากกระพริบเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการแก้ไขเบื้องต้นก่อนนะครับทีนี้มีปัญหาเรื่องแอร์ไม่เย็นแล้วก็มีไฟโชว์หลายอย่าง เราแก้ส่วนที่เป็นไฟผ่าหมากกระพริบเองนะครับ ปิดดับทุกอย่างสวิตช์ไม่มีเสียนะครับ ก็ทำการแก้ไขเช็คโค้ดลบโค้ดกันเรียบร้อย ก็ไม่เกี่ยวข้องครับ แค่เป็นการตรวจสอบเบื้องต้นไปนะครับ ซึ่งปัญหาของรถคันนี้ก็คือเกิดจากหลายอย่างนะฮะ ก็ลูกค้ามีงบน้อยก็ซ่อมไปตามหน้างานไป แต่ถ้าไฟผ่าหมากใช้งานไม่ได้อันตรายเกิดขึ้น ลูกค้าตัดสินใจซ่อมในส่วนของผ่าหมากก่อนนะครับ ก็เรียบร้อยสำหรับทีมงานโมดิฟายแก้ไขปัญหาเรื่องของไฟผ่าหมากทำงานเองนะครับ โดยที่สวิตช์ไม่เสีย ก็ทำการแก้ไขได้เลยครับขอบคุณครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away.
ครับลูกค้านำรถ ISUZU All New D-Max มาแก้ปัญหาเรื่องของไฟผ่าหมากค้างอยู่ดีเป็นเองนะฮะ อันนี้ก็ทำการแก้ไขโดยทีมงานหนึ่งโมดิฟายอันนี้คือดับเครื่องแล้วนะครับผมอ่ารบกวนสตาร์ทเครื่องนิดนึงครับนะครับโอเคสตาร์ทรถนึงครับข้างหลังก็ค้างแบบนี้ โอเค โอเคยังค้างอยู่นะครับ โอเคทำการแก้ไขได้เลยครับ